ลีลามาสักครู่หนึ่งแล้วค่ะ ตาต้องไปเรียกหน้าประตูนะ อันนี้เขาเป็นหนุ่มค่ะ เขาไม่ค่อยเล่นเหมือนเด็กๆแล้วเนาะ เนาะก็หนูขวบกว่าแล้วเนาะ เนาะเลยนะหัวแดงนะ <laughs> ตาทาลิป สีชมพูแดงนะคะ หัวเขาก็เลยเป็นสีนั้น เพราะตาจุ๊บเขา รักเขา ไว้ โดดเกินเบอร์อีกแล้วไว้ ไว้ ตาพยายามเหวี่ยงให้มันอยู่ในเตียงนะคะ ไม่อยากให้เขาตกเตียงเนาะ แอะแอะ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยก็อยู่เฉยๆหาเรื่องเจ็บตัวทำไมวะพี่ตาเอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวกคอยแน่ คันหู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 ไม่รู้เป็นอะไรดึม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  ดึมไอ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  ดูกัดแรงด้วยเนี่ยเจ็บเนี่ย รู้บ้างไหมเนี่ยว่ามันเจ็บเนี่ยฮะรู้บ้างไหม รู้บ้างไหมรู้บ้างไหม รู้บ้างไหมรู้บ้างไหม โอ้ยโอ้ยจมูกกระแทกเลย แอมซอด้วง อุ้ยมุกยุค90แอมซอด้วง อืม อืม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  อืม อืม อืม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 โอ้ยตีแรงจุง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ ไม่โอ้ยนี่เขาถีบนะคะที่เขย่าเขย่าเนี่ย เขาถีบแรงนะคะเนี่ยตัวตาเขย่าไปหมดเลย โอ้ยหงายท้อง ไม่ใช่เขาหงายท้องนะตาหงายท้อง เออลุกใหม่ จะตกเตียงเมื่อละฉัน เอาสิ เธอทำฉันหล่อรวย ถึงจะจุกพุงไอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าถึงจะ จุกพุงไอ้ย โอ้ย ทำไมอย่างนี้ล่ะ หืม หืม หืมหืมหืม น่ะ ห่วงตัวอีก เอาเอาเอาโกรธโกรธนั่นนั่น เอา โอ้ยตีหัวตัวเอง ไอ้ยะ หมั่นเขี้ยว <laughs> เราไม่ได้ใส่หูกระต่ายกันมานานแค่ไหนแล้วรวย ฮะ เราไม่ได้ใส่หูกระต่ายกันมานานแค่ไหนแล้ว พี่ตาไปเก็บไว้ไหนไม่รู้ลืม อุ๊ยอุ๊ยนั่น เกือบชนหัวเตียงนะโอ้เจ็บไหมเล่า มาวิ่งชนนะ เออ ไอ้แน่ โดน ลอยมองไม่ทันเลยพี่ตาเป่าๆหน่อย โดยมองไม่ทัน โดยมองไม่ทันเลย โอ้ย เวียนหัว อะไรวะ เจ้าทำไงวะ เจ้าทำไงวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 ฮ่า ฮ่า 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 เฮ้ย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 อ่ะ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 วิ เอา เบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวขาดเดี๋ยวหักเดี๋ยวหักหมดด้วยเดี๋ยวไม่มีเล่น เดี๋ยวไม่มีเล่นนะครับรูปหล่อครับ ให้ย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 อ่ะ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  อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ให้ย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  ให้ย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  นอนเฉยดูมอง ไอ้ ดู แทะ ปากเธอ กลิ่นแรงไหม โอ้ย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 นี่ตามมากัดมือเขา นี่ให้ยะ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  ให้ยะให้ยะให้ ให้ยะ ตายเสียเธอตายเสียเธอตายเสียเธออ้าย อ้าย โอ้ยโอ้โหตบซะ อ๋อโอ้ยเจ็บเนี่ยไอ้กัดตอนหลังเนี่ยเจ็บ เป็นรอยเขี้ยวเลย เป็นรอยลึกๆเลย ดู กัด นั่นแน่ถอนหายใจ ฮันน่ะ ฮันน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่ามันเจ็บ โอ้ย เจ็บโอ้ยพอละ อุ้ย อุ้ยโดนหน้า แอมซอจ้วงว้าย รู้เลยว่าเกิดยุคไหน เบื่อไหม เบื่อเนาะ โอ้ยกัดทำไมแกนะนะนะ โอ้ยกัดอีกแล้ว โอ้ย ไปแล้วค่ะทุกคน ไปนู่นละ